มานั่งตรงโน้นสิ อ้าว นั่งนั่ง นั่งก่อน หยุด สวัสดีค่ะ สวัสดีสามคน
สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2009
สวัสดี14คนนะคะ เอาไว้ ไว้ ค่ะ สวัสดี สวัสดีนะคะ สวัสดี10คนค่ะ โอ้ยอย่ากัดสิ กินเบาๆ สวัสดีนะคะ <laughs> เอ้า อะเดอะอะเดอะ อะเดอะ อะเด แมวกี่ตัวคะ แมว5ตัวค่ะ มีอยู่5ตัวนี่ 1 2 3 4ตัวนึง สวัสดีค่ะ เอ้ยหมูหยอง อย่ากัด ดื้อบอกเลยเนี่ยเด็กค่อนข้างที่จะ ดื้อมาก ตอนนี้2 ปีแล้ว ทำไมหน้าจอมัว